วันนี้นะครับจะมีการ ทำลายในส่วนของเครื่องในและก็ชิ้นส่วนสุกรนะครับ ในส่วนที่เราสามารถดำเนินการจับกุมได้นะฮะต้องเรียนอย่างนี้นะครับแล้วก็ ต้องเรียนว่ามีการทำลายไปอย่างต่อเนื่องในบางส่วนนะครับ ไม่ใช่มาทำลายเฉพาะเจ็ดแสนสองหมื่นตรงนี้ กิโลเนี่ยเพียงอย่างเดียวนะครับเรามีการทำลายอย่างต่อเนื่องจากสื่อมวลชนที่ได้มีการลงนำเสนอข่าวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยบริเวณตะเข็บชายแดนเพื่อนบ้านเรานะครับซึ่งจะมีการลักลอบนำเข้าเนี่ยลักษณะของกองทัพมดนะซึ่งจะมีเกือบทุกวันนะครับ หน่วยงานของเราก็ได้บูรณาการทำงานกับทางหน่วยงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ หน่วยงานของกรมการปกครองนะครับหน่วยงานของ กรมศุลกากรนะครับในการดำเนินการ เพื่อที่ยับยั้งนะครับกระบวนการนำเข้าเครื่องในแล้วก็เนื้อสุกรที่ผิดกฎหมายตรงนี้นะครับ ท่านอาจจะเห็นว่านะครับการ กลบฝังในวันนี้เนี่ยเป็นจำนวน มหาศาลนะครับ เจ็ดแสนกว่ากิโลหรือเจ็ดร้อยกว่าตันเนี่ย มูลค่าเม็ดเงินเนี่ยที่คำนวณไว้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านแต่จริงๆแล้วมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจของเรามากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านครับ เพราะมันไปกระทบหนึ่งก็คือกระทบกับผู้เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรของไทยเรา สองที่สำคัญที่สุดคือ เนื้อสุกรหรือเครื่องในสุกรที่นำเข้ามานี้เนี่ย ถ้าตรวจสอบ ยังไม่ทราบว่าจะมีเชื้อโรคอะไรมาปนเปื้อน ซึ่งมันเป็นการทำลาย สุขภาพคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทยเราเนี่ยซึ่งประเมินมูลค่าไม่ได้ นะผมถึงบอกว่ามันไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านบาทเนี่ยมันเป็นเพียงมูลค่าที่เราประเมินจากเนื้อสุกรที่เราจับได้นะครับแต่มูลค่าความเสียหายจริงๆมันมีมากกว่านี้เยอะนะเพราะฉะนั้นครับก็เรียนอย่างนี้นะครับว่าเรายังจะต้องดำเนินการอย่างนี้โดยถือว่าเป็นนโยบาย และผมก็ให้นโยบายในส่วนของกรมปศุสัตว์ไปนะครับว่า นโยบายของกรมปศุสัตว์คืออำนวยความสะดวกในส่วนของการดำเนินการตามกฎระเบียบที่เราเปิดกว้างในการที่จะให้นำหมูซึ่งมีช่องทางอยู่ครับนะมีช่องทางในการที่จะนำเข้ามาสู่ประเทศไทยแต่เป็นช่องทางที่ถูกต้องตามกฎหมาย